สวัสดีครับทุกคน การถ่ายทอดความคิดและความเข้าใจเพื่อนำไปสู่การแก้ปัญหานะครับ เราสามารถถ่ายทอดออกมาให้อยู่ในรูปแบบของข้อความที่เขียนเรียงกันเป็นลำดับ หรือที่เราเรียกว่ารหัสลำลองหรือ pseudocode หรือเราจะเขียนเป็นผังงานหรือว่า flow chart ก็ได้นะครับ ในบทเรียนที่ผ่านมาเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเขียนรหัสลำลองกันไปแล้วนะครับ คราวนี้เราจะลองมาเขียนเป็นผังงานกันดูนะครับ ซึ่งก่อนที่เราจะเขียนผังงาน เราต้องมาทำความเข้าใจกับสัญลักษณ์ต่างๆ ที่ใช้ในการเขียนผังงานกันก่อนนะครับ ผังงานนะครับ ภาษาอังกฤษคือคำว่า flow chart นะครับ เป็นแผนภาพแสดงการทำงานของโปรแกรม โดยใช้สัญลักษณ์แสดงขั้นตอนและลักษณะการทำงานแบบต่างๆ สัญลักษณ์เหล่านี้จะถูกเชื่อมโยงด้วยลูกศร เพื่อแสดงลำดับการทำงาน ช่วยให้มองเห็นภาพการทำงานโดยรวมของโปรแกรม สะดวกต่อการตรวจสอบความถูกต้องของลำดับการทำงาน และการไหลข้อมูลในโปรแกรมนะครับ ซึ่งการเขียนผังงานนะครับ เราจะต้องใช้สัญลักษณ์ที่สื่อความหมายให้เข้าใจตรงกันนะครับ คนทั้งโลกก็จะใช้สัญลักษณ์ของผังงานแบบเดียวกันนี้นะครับ ซึ่งเป็นของสถาบันมาตรฐานแห่งชาติอเมริกัน The American National Standard Institute เอ เอ็น เอ ไอ นะครับ เขาได้กำหนดสัญลักษณ์ไว้เป็นมาตรฐาน เดี๋ยวรายละเอียดของรูปแบบและความหมายก็จะมีดังตารางต่อไปนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือสัญลักษณ์นะครับ ทั้งหมดเลยที่ใช้สำหรับการเขียนผังงานนะครับ ซึ่งก็จะมีชื่อสัญลักษณ์และก็ความหมายบอกเอาไว้นะครับ แต่สำหรับนักเรียนชั้นม .หนึ่ง ของคุณครูนะครับ จะมีสัญลักษณ์ของผังงานให้เรียนทั้งหมด ห้า รูปแบบนะครับ แบบที่ หนึ่ง มีชื่อว่า start and end นะครับ เป็นสัญลักษณ์รูปวงรี ตรงนี้เราจะใช้สำหรับแสดงจุดเริ่มต้น แล้วก็จุดสิ้นสุดของการทำงานครับ อันดับต่อมาจะเป็นสัญลักษณ์ที่มีชื่อว่า arrow arrow ก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบลูกศร จะใช้เชื่อมโยงระหว่างสัญลักษณ์ของผังงานในแบบต่างๆนะครับ อันถัดมามีชื่อว่า input and output นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับ จะใช้สำหรับแสดงการป้อนข้อมูล การรับข้อมูล แล้วก็การส่งออกหรือว่าการแสดงผลนะครับ ก็จะใช้รูปนี้ ถัดไปเป็นสัญลักษณ์ที่ชื่อว่า process นะครับ process จะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงขั้นตอนนะครับ เป็นสัญลักษณ์ที่ใช้แสดงขั้นตอนการทำงาน และสุดท้ายจะเป็น decision นะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ตรงนี้ก็จะใช้สำหรับแสดง การทำงานที่เป็นเรื่องของการตัดสินใจนั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างที่หนึ่งกันนะครับ ซ้ายมือของเด็กๆนะครับ จะเป็นสิ่งที่เรียกว่า pseudocode หรือว่ารหัสลำลอง ตรงนี้เด็กๆได้เรียนมาแล้วในเนื้อหาตอนที่ผ่านมานะครับ และขวามือจะเป็นผังงานหรือว่า flow chart นะครับ มาดูตัวของรหัสลำลองก่อนนะครับ ก็จะมีจุดเริ่มต้น ขั้นตอนที่หนึ่งรับค่ารัศมี ขั้นตอนที่สองคำนวณพื้นที่รูปวงกลมนะครับ จากสูตรพื้นที่รูปวงกลมเท่ากับค่าพายคูณค่ารัศมียกกำลังสอง และขั้นตอนที่สามแสดงผลลัพธ์พื้นที่รูปวงกลม และจบนะครับ จากนั้นเราลองแปลงนะครับ ตัวของรหัสลำลองให้เป็นผังงานหรือว่า flow chart นะครับ สังเกตไหมครับ เริ่มต้นเราก็จะใช้สัญลักษณ์รูปวงรี แล้วมีคำว่าเริ่มต้นอยู่ข้างใน ถัดมาเป็นสัญลักษณ์ input and output นะครับ ก็คือรับค่ารัศมีนะครับ เพราะมันมีการรับค่าเราถึงต้องใช้รูปนี้นะครับ ขั้นตอนต่อมาครับ ขั้นตอนที่สองเป็นการคำนวณ อันนี้เป็นการประมวลผล เราก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ process นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็นแสดงผล รับและแสดงเราจะใช้สัญลักษณ์เป็นรูปแบบนี้นะครับ แล้วก็สุดท้ายก็เป็นจบนะครับ โดยในแต่ละสัญลักษณ์ของ flowchart นั้นก็จะเชื่อมต่อกันด้วยลูกศรนั่นเองครับ อันนี้จะเป็น flowchart ของการทำงานในการคำนวณพื้นที่รูปวงกลมครับ มาดูตัวอย่างที่สองกันนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ จะมีสัญลักษณ์เริ่มต้นนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเปิดเว็บ ขั้นตอนที่สองป้อนข้อมูลนะครับ เห็นไหมครับ การป้อนข้อมูลก็คือการรับค่านั่นเอง ก็จะใช้สัญลักษณ์แบบนี้ เป็นสัญลักษณ์ของ Input Output นะครับ ถัดไปคลิกปุ่มเข้าสู่ระบบ คลิกปุ่มลงทะเบียน คลิกปุ่มลงทะเบียนชุมนุม และจบ ก็จะเป็นวงรีรูปสีเหลืองที่เราเห็นกันอยู่นี่นะครับ โอเค ตรงนี้ถ้าทุกคนจำได้ในตอนที่ผ่านมาเราได้มีการพูดถึง pseudocode ในเรื่องของการหาผลรวมของตัวเลขสามจำนวนแล้วใช่ไหมครับ จาก pseudocode ตัวนี้เราก็แปลงมาเป็น flowchart ได้แบบนี้นะครับ start ก็คือแปลว่าเริ่มต้น จากนั้นลูกศรก็ชี้มาที่รับค่า input A input B input C จากนั้นก็ทำการ process sum เท่ากับ A บวก B บวก C และสุดท้าย display แสดงผลค่า sum ออกมา และจบการทำงานด้วยสัญลักษณ์รูปวงรีที่มีคำว่า end อยู่ข้างในนั่นเองครับ คราวนี้เราลองไปดู flowchart ที่เป็นเรื่องของกระบวนการทำงานที่เราคุ้นเคยกันในชีวิตประจำวันกันดีกว่านะครับ ตรงนี้จะเป็น flowchart ที่พูดถึงเรื่องของการซักผ้านะครับ ก็จะมีจุดเริ่มต้นนะครับ จุดเริ่มต้นแล้วก็จะมีลูกศร แล้วก็มีสัญลักษณ์ process ซักผ้า จากนั้นจะเป็นสัญลักษณ์รูป decision เป็นการตัดสินใจ ข้างในจะมีคำถามถามว่ามีแดดนะครับ แล้วก็มีเครื่องหมาย question mark นะครับ ต่อท้าย มีแดดหรือไม่นะครับ ตรงนี้ถ้าเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ให้เด็กๆจำเอาไว้นะครับ มันจะมีลูกศรออกทั้งหมดสองทางนะครับ ถ้ามีถ้ามีแดดนะครับเป็นจริงนะครับ ก็จะให้ไปทางขวานะครับ ไปทำ process ที่ชื่อว่าตากนะครับ จากนั้นก็จะวนกลับมาและจบ ส่วนถ้ามีแดดแต่เป็นเท็จ แปลว่าวันนี้ไม่มีแดดเลย ก็ให้ทำ process ที่ชื่อว่าอบ อบเสร็จแล้วก็จบการทำงานนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็น process ตักน้ำใส่ตุ่มอ่ามาดูซิว่าตักน้ำใส่ตุ่มเนี่ยเราจะทำการเขียน flowchart อย่างไร ก็จะทำการตั้งแต่เริ่มต้นเนาะ จากนั้นก็ทำการทำ process ตักน้ำใส่ตุ่มครับ เสร็จแล้วก็มาเจอสัญลักษณ์ของการตัดสินใจหรือว่า decision ซึ่งการตัดสินใจก็จะมีทั้งหมดสองทางให้เราเลือกนะครับ น้ำเต็มตุ่มหรือไม่ ถ้าจริงนะครับ ถ้าเต็มแล้วก็หยุดตักแล้วก็จบไป แต่ถ้ายังไม่เต็มก็จะมาทางด้านซ้ายมือเป็นเท็จนะครับ วนกลับมาแล้วก็ตักน้ำใส่ตุ่ม ตักเสร็จแล้วน้ำเต็มตุ่มหรือไม่ ถ้ายังไม่เต็มก็ตักอีกครับ ตักไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำเต็มตุ่มแล้วนะครับ เป็นจริง พอเป็นจริงก็จะมาเส้นด้านล่าง ก็คือหยุดตัก แล้วก็จบการทำงานนั่นเองครับ เรามาดูข้อสังเกตในการเขียนผังงานกันดีกว่านะครับทุกคน ข้อหนึ่งนะครับ ทุกผังงานจะมีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุดอย่างละแห่งเดียวเท่านั้นนะครับ เห็นไหมครับ แต่ละผังงานก็จะมีจุดเริ่มต้นหนึ่งแห่ง แล้วก็จุดที่เป็นจุดสิ้นสุดหนึ่งแห่ง เหมือนกันทุกอันเลยใช่ไหมครับ เริ่มต้นมีหนึ่งอัน จบมีหนึ่งอัน เริ่มต้นมีหนึ่งอัน จุดจบจะมีหนึ่งอันนะครับ ต่อไปข้อสองนะครับ ทุกสัญลักษณ์จะมีจุดเข้าหนึ่งจุดและจุดออกหนึ่งจุด ยกเว้นจุดเชื่อมต่อและการตัดสินใจนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะเป็นจุดออกหนึ่งจุด จุดเข้าหนึ่งจุดนะครับ แต่ถ้าเป็นการตัดสินใจก็จะมีจุดออกสองจุดแบบนี้นะครับ ถัดไปทิศทางของผังงานนิยมเขียนจากบนลงล่างและจากซ้ายไปขวานะครับ อ่าก็จะเป็นจากบนลงล่างนะครับ จากซ้ายไปขวานะครับ เช่นกันนะครับ จากบนลงล่าง จากซ้ายไปขวาแบบนี้นะครับ ข้อสี่นะครับ หลีกเลี่ยงการโยงเส้นตัดกันครับ ก็จะเห็นได้ว่า arrow หรือว่าเส้นเชื่อมโยงของแต่ละสัญลักษณ์เนี่ยจะไม่มีเส้นไหนที่โยงมาตัดกันเลยนะครับ ข้อห้านะครับ ต้องใช้สัญลักษณ์ตามมาตรฐานเท่านั้นห้ามเปลี่ยนแปลงนะครับ เราจะใช้สัญลักษณ์ตามที่กำหนดแบบนี้เท่านั้นนะครับ จุดเริ่มต้นก็ต้องเป็นวงรี เด็กๆจะไม่สามารถเอารูปสี่เหลี่ยมหรือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนไปเป็นจุดเริ่มต้นได้นะครับ เพราะว่าสัญลักษณ์แต่ละอย่างนั้นมีความหมายเป็นของตัวเองครับ ข้อหกครับ เส้นเชื่อมโยงต้องมีหัวลูกศรกำกับทิศทางของการไหลนะครับ จะเห็นได้ว่าเส้น arrow เชื่อมโยงทุกเส้นเลยนะครับ จะต้องมีลูกศรกำกับเสมอนะครับ เพื่อบอกว่าเส้นนั้นจะวิ่งไปทางไหนนะครับ ข้อมูลจะไหลไปทางไหนนั่นเองครับ อย่าลืมนะครับ ต้องมีหัวลูกศรทุกครั้งนะครับ ข้อเจ็ดครับ การตัดสินใจต้องเขียนคำอธิบายว่าจริงหรือเท็จกำกับที่จุดออก ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าถ้ามีการตัดสินใจและมีจุดออกสองจุดนะครับ จะมีข้อความที่เขียนว่าจริงหรือเท็จกำกับอยู่เสมอนะครับ ถ้าไม่มีก็จะถือว่าเป็นผังงานที่ไม่สมบูรณ์นะครับ และข้อสุดท้ายนะครับ การเขียนผังงานต้องเขียนให้เป็นระเบียบสะอาดและเรียบร้อยครับทุกคน ต่อไปจะพาทุกคนไปทำใบงานกันนะครับ ไปที่หน่วยการเรียนรู้ที่สอง เรื่องการแก้ปัญหาครับทุกคน แล้วไปที่ใบงาน สองจุดสอง ครับ เปิดใบงานที่ สองจุดสอง เรื่องการเขียนผังงานขึ้นมาเลยนะครับ เมื่อเปิดใบงานขึ้นมาแล้ว อย่าลืมใส่ชื่อนามสกุล ชั้น และก็เลขที่ให้คุณครูทราบด้วยนะครับ ในขั้นตอนนี้คุณครูจะมีคำชี้แจงให้นักเรียนศึกษาเรื่องของการทำเครื่องปั้นดินเผาของศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาขาม จากนั้นให้นักเรียนเขียนรหัสลำลอง และผังงานของการทำเครื่องปั้นดินเผา ตรงนี้เด็กๆสามารถศึกษาได้ก่อนนะครับว่าการทำเครื่องปั้นดินเผานั้นมีขั้นตอนอะไรบ้างนะครับ คราวนี้มาถึงส่วนของการที่จะต้องเขียนขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผานะครับ แน่นอนครับ ด้านซ้ายมือเด็กๆจะต้องเขียนรหัสลำลองกันก่อนนะครับ รหัสลำลองก็จะมีคำว่าเริ่มต้นนะครับ มีขั้นตอนที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แล้วก็จบนะครับ จบหรือสิ้นสุดนะ แบบนี้นะครับ คุณครูจะไม่ลงตรงนี้ให้นะครับ ให้เด็กๆได้ไปเติมเองว่าขั้นตอนการทำเครื่องปั้นดินเผานั้นมีอะไรบ้างนะครับ จากนั้นเดี๋ยวเราจะมาเขียนผังงานกันนะครับ เราสามารถใช้ตัว Google เอกสารในการวาดผังงานได้ง่ายมากเลยนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราเลื่อนเมาส์นะครับ มาคลิกในช่องของที่เราจะเขียนผังงานกันนะครับ จากนั้นคลิกที่เมนูแทรกที่อยู่ด้านบนนะครับ เสร็จแล้วเลื่อนมาหาคำว่าภาพวาดนะครับ แล้วก็คลิกที่คำว่าใหม่หรือว่าเครื่องหมายบวกนะครับ จากนั้นนะครับตัว Google เอกสารก็จะแสดงพื้นที่ให้เราทำการวาดภาพผังงานได้แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนมาชี้ที่ไอคอนคำว่ารูปร่างตรงนี้นะครับ จากนั้นเลื่อนมาที่คำสั่งรูปร่างครับทุกคน จะมีรูปร่างให้เราเลือกใช้อยู่ทั้งหมดสาม category นะครับ อันแรกก็จะเป็นรูปร่างแบบ basic นะครับ รูปร่างที่มีอยู่ทั่วไป แล้วก็อันที่สามเนี่ยจะเป็นรูปร่างที่ใช้สำหรับการเขียนผังงานโดยเฉพาะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองวาดจุดเริ่มต้นกันดีกว่านะครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์รูปวงรีแบบนี้นะครับ ให้เราคลิกเมาส์ค้างเอาไว้นะครับ แดกไปเรื่อยๆแล้วก็ปล่อยนะครับ เราก็จะได้สัญลักษณ์แบบนี้ออกมาครับ จากนั้นให้เราพิมพ์ข้อความบนคีย์บอร์ดได้เลยนะครับ ครูก็จะพิมพ์คำว่าเริ่มต้นแบบนี้นะครับ ถ้าหากว่าตัวหนังสือไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เราสามารถคลิกตรง ปุ่มเพิ่มเติมตรงนี้ แล้วก็เลือกจัดข้อความเป็นกึ่งกลางได้แบบนี้ รวมถึงสีด้วยนะครับ ถ้าเราอยากทาสีให้เหมือนเหมือนกันก็จุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดเราก็จะนิยมใช้สีเหลืองกันเนาะ ทำได้ไหมครับ เอาละเดี๋ยวเราลองวาดอีกหนึ่งรูปเป็นรูปที่รูป process นะครับ process ก็จะเป็นรูปที่เป็นสัญลักษณ์กระบวนการนะครับ รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้ จากนั้นพิมพ์ข้อความลงไปนะครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง ทำอะไรครับ ขั้นตอนที่หนึ่งอ่ะ เว้นเอาไว้ให้เด็กๆตอบ ถ้าหากว่า ข้อความตรงนี้มันมี ความยาวมากแล้วก็สามารถขยายรูปร่างของเราได้นะครับ เสร็จแล้วอย่าลืมจัดกึ่งกลางด้วยนะครับ เพื่อความสวยงามครับ process นี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์สีฟ้าถูกต้องแล้ว โอเค แล้วก็ปรับให้อยู่ตรงกลาง ทุกคนสังเกตเส้นสีแดงนะครับ ถ้ายังไม่ตรงกึ่งกลางเนี่ย เส้นสีแดงจะไม่ปรากฏ แต่ถ้าเส้นสีแดงปรากฏตรงกลางแล้วแปลว่ารูปร่างของเรานั้นวาดตรงกันแล้ว ขั้นตอนต่อมานะครับ เราจะทำการเชื่อมโยงระหว่าง รูปร่างสองอันนี้เข้าด้วยกัน โดยใช้ลูกศร ก็จะมีสัญลักษณ์ของเส้นให้เราเลือกนะครับ ให้เราเลือกเส้นเป็นแบบลูกศรนะครับ จากนั้นนะครับ เราก็ทำการเชื่อมโยงทั้งสองรูปนี้เข้าด้วยกัน เสร็จแล้วครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ทำการวาดรูปร่างอื่นๆอีกนะครับ ตามที่แผนภาพของเราต้องการได้เลยนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่สอง คืออะไร จากนั้นก็วางเรียงนิดนึง วาดลูกศรเชื่อมโยงมา ง่ายไหมครับทุกคน พอเราทำการวาดจนถึงรูปสุดท้ายเสร็จแล้วนะครับ ให้เราคลิกที่ปุ่มบันทึกและปิดนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ผังงานของเราก็จะมาปรากฏอยู่ในเอกสารของเราแล้วอย่างง่ายดายและถ้าเด็กๆอยากจะเข้าไปทำการแก้ไขนะครับ ก็ทำการคลิกแล้วก็เลือกคำสั่งแก้ไขแบบนี้ได้เลยครับ เราก็จะสามารถ เปลี่ยนแปลงหรือว่าลบออก แล้วทำการวาดใหม่ ใช้สัญลักษณ์ อันอื่นบ้างก็ได้นะครับ แบบนี้ ก็ทำได้เช่นกันครับ อย่างง่ายดาย ลองเปลี่ยนสีรูปนี้ลองดูให้เป็นสีม่วงนะครับ แบบนี้ พอเสร็จแล้วเราก็ทำการบันทึกแล้วปิดนะครับ โดยคลิกด้านบนขวามือตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ สำหรับการเขียนผังงานในตัว Google เอกสารส่งคุณครูนะครับ คุณครูจะรอตรวจการบ้านของทุกๆคนนะครับ
ประโยชน์ของผังงานหรือว่า flow chart นะครับ จะช่วยให้เราเห็นลำดับของการทำงานได้อย่างชัดเจน ช่วยตรวจสอบความผิดพลาดในการทำงานได้ง่าย ผู้อื่นสามารถศึกษาขั้นตอนในการทำงาน และแก้ไขขั้นตอนการทำงานได้ง่ายครับ